โอเค ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมออกัสอีกแล้วนะ วันนี้นะครับเราก็กลับมานะครับ กับหมู่บ้านไม่ใช่นะครับ มากับการรีวิว mod อีกแล้วนะครับ คือแบบว่าช่วงนี้แบบไม่มี mod อะไรสนุกสนุกเลยนะ มีแต่ mod แบบพวก macro อะไรพวกเนี้ย เอาไว้ทำแบบ ไม่ใช่นกแก้วนะ เป็นเอ่อหลังคาแบบเป็น macro ก็คือแนวแบบ เหมือนแบบยุโรปอะไรเงี้ย เออแนวยุคกลางขึ้นรูป ดีกว่าดีดนิ้วไม่ดังเหงื่อออก <laughs> วันนี้เราจะมาเป็นอัศวินกันนะครับ เราจะไม่มาทำร้ายชาวบ้านนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นชุด Knight นะครับ Knight ก็คือแบบคล้ายๆเป็นอัศวินนักรบนะครับ แบบเออ นั่นแหละ นี่นะครับ ก็มีผู้ด้วยนะครับ แล้วทำไมมันเห็นได้แค่สองมุมมองเนี่ย โอ้ยเศร้า ลุงนี้น่าลง mod มา นี่นะครับ ก็จะมีหลาย layer นะครับ ทำค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวแป๊บนึง ในทางด้านของความสามารถนะครับ ก็เป็นชุดที่เรียกได้ว่าให้ค่าชุดเกราะก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับ
Okay.
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเป็นครีเอทีฟก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปนะครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ เอาออก เป็นชุดที่นะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบให้แบบทำให้เราสโลว์นะ คล้ายๆแบบว่ามันหนักเกินอะไรเงี้ย ทำให้เราเชื่องช้านะครับ ถ้าให้จินตนาการภาพก็ สภาพแบบ จะแบบเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ว่าเป็นมีชุดเกราะแบบกันแข็งมากนะครับ โอเค เออ สำหรับผมมันก็คล้ายอยู่นะ เป็นคล้ายๆแบบอัศวินจากนั่นอะนะครับ อัศวิน อเมริกาเหรอ โอเคนะครับ ในทางด้านของความแข็งนะครับ ก็ อุ้ย ก็คือเท่ากับชุดแรกเลยนะครับ อืม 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 โอเค ชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดโซ่นะครับ แต่ว่ารองเท้าไม่ใช่รองเท้าโซ่หรอกเนาะ รองเท้า รองเท้าโซ่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็คือมันจะเป็นชุดที่แบบค่อนข้างที่จะ ช่างมันนะครับ นี่นะครับ ค่าชุดเกราะก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือไม่ได้แข็งมากเท่ากับชุดแรกๆนะครับ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยเอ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 ้ย เอ้ย ค่อนข้างแบบ เออ ดูทรง เป็นชาวไร่ใส่ชุดเกราะนะครับ เออ ชาวไร่ใส่ชุดเกราะของจองด้วย อันนี้ก็จะไม่แข็งเท่าแบบอันแรกๆนะครับ แต่ก็แข็งกว่าเกราะโซ่เมื่อกี้นะครับ โอเค เคลียร์ เคลียร์ก่อน เคลียร์ โอกุส โอเคนะครับ ชุดต่อไปก็คือนี่นะครับ ชุดนี้ โอเค ผมเอาออกมาเรียงกันเลยดีกว่า จึ๊บ โอเค อันนี้นะครับจะมีแค่เสื้อกับหมวกนะครับ ทำไมล่ะ <laughs> นั่นสิ ทำไมอ่ะ คือก็คือมันดูทรงแบบไม่แข็งมากอยู่แล้วนะครับ อุ้ย แข็งอยู่นะ แต่ว่าแบบคล้ายๆแบบ ไม่ ไม่น่าจะใส่สู้รบได้นะครับ เออ ก็ดูสภาพก็ไม่น่าจะนะครับ สามารถร่วมกับอันอื่นได้นะครับ แต่ว่า โอเค ชุดต่อไปนะครับ ก็คือชุด นี่เลยนะครับ อัศวินนะครับ ผมว่าชุดนี้น่าจะเป็นอัศวินในภาพจำนะครับ ก็คือเป็นอัศวินจากยุคกลางนั่นเองนะครับ อ่า ดูดาบสิ โอเค ขอ ขอสปอยนิดนึง โอ้ย จะรีวิวจบไหมเนี่ย <laughs> จะรีวิวหมดไหมเนี่ย ตอนนึง นี่เลยนะครับ ชุด โอ้ เลี่ยมทองนะครับ วันนี้เรามาในมาดอัศวินนะครับ อัศวินแบบ ทรงอัศวินชั้นสูงนะ พาลาดินอะไรเงี้ย อาจจะต่ำกว่าพาลาดินนะครับ พาลาดินคือแบบ คือผมอธิบายไม่ถูกอะ แต่ว่าแบบเข้าใจอะ ก็คือไม่ได้แข็งมากนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เต็มชุดนะครับ ชุดอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่แข็ง เพราะว่าไม่ได้ใส่เต็มชุดนะครับ เหมือนจะเป็นผ้าเลยว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยเห็น อ๋อ เป็นแค่แบบชุดหนังอะไรเงี้ย เอ้ย ชุดผ้าธรรมดานะ เป็นผ้าหนาๆ อาจจะใส่แบบ เออ เป็นชุดทหารโซเวียตอะไรเงี้ยนะครับ ชุดหนาๆนะครับ เพราะว่าฤดูหนาวของโซเวียตมันช่างน่ากลัวนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นเสื้อคลุม นะครับ เสื้อคลุมทหารโซเวียตนะครับ รัก รัก รักโซเวียตมาก โอเค นะครับ อะไรเนี่ย นอร์แมน นะครับ อันนี้ก็ผมแบบไม่ได้พูดชื่อ <laughs> ไอเทมนะครับ ก็อันนี้เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะ ไหนหมวก อันนี้นะครับก็เป็นหมวกนะครับ โอเค แค่นี้แหละ <laughs> บวกสอง armor นะครับ แล้วก็ armor softness คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ ชิ้นซากเหรอ เอ้ย ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง <laughs> ดูแข็งกว่าเมื่อกี้นะ แข็งกว่าจริงเปล่า โอ้ ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง armor softness <laughs> โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แข็งขนาดไหนกันเชียว จึ๊บ โอ้ ก็ค่อนข้างแข็งนะครับ เฮ้ย อ้าว ทำไมโกเลมไม่ตีอ่ะ ผมตีวิลเลเจอร์เนี่ยโล โอเค ช่างมันนะ มันดูจะไม่สนใจนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวก ค่อนข้างที่จะไปในทางจิปาถะแล้ว เอ้ย มีเกาะม้าด้วย โอเค อันนี้สองอันนี้ผมค่อยรีวิวทีหลังฮัสซาอาอู้ ว่าไป ว่าไป เออ ใส่รวมๆกันก็สวยดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ มันเอาไว้ทำไมอ่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ เอาไว้ทำไมอ่ะ โอเค <laughs> โอเคนะครับ ก็ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเกาะนี้ เอ้ย ผมลืมดูเนี่ยครับ บวกเจ็ด armor นะครับ แล้วก็หนึ่ง armor softness ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่า ทำไมมันปวดหลังวะ ผมก็นั่งไม่นาน เฮ้ย ค่อนข้างจะไปในทางแบบ เออ อัศวินแบบสำรวจอะไรเงี้ย เดินทางนะครับ ก็ให้เกาะประมาณนี้นะครับ ไม่แข็งมากนะครับ ก็เหมาะแก่การแบบ ไม่ได้ทำศึกนะครับ ก็ใส่ไปวันๆได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ เปรียบเทียบกับความเป็นจริงไงเออ โอเค โอเคนะครับ และนี่ก็คือชุดเกราะทั้งหมด สิบสี่ ชุดนะครับ ก็ อันนี้นี่นับว่าชุดไหม ก็ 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 เอิ่ม เอาเป็นว่าเป็น สิบสี่ รูปแบบแล้วกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันไหนสวยๆ งามๆ กันบ้างนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมนะ ผมชอบ อันไหนวะ โอเค ช่างมันนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมไม่ชอบสักอัน เอ้ย ไม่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 ชอบทุกอัน ชอบทุกอันก็แล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ ก็จะมีอีกแบบก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีแลน โอ้ มีง้าว มี อะไรนะ เอ่อ อ่า ลืมอ่ะ นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็มีขวานนะครับ เออ มีเมสเหรอ โอเค ก็คล้ายๆเป็นนั่นแหละ <laughs> นะครับ แล้วก็มีขวาน Heavy Warhammer นะครับ ไม่เป็นไร ไม่สปอยเยอะนะครับ ก็แค่จะบอกว่ามันมีเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ต้องจบไปก่อนนะครับ ก็ลิงก์ mod นะครับ ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนนะครับ จบไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เอาใหม่ เอาใหม่ ปิดคลิป โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจ <laughs>